นะโอเค Are your cats having fun or fighting? เล่นสนุกเฉยๆ หรือว่าต่อสู้กันจริงๆ ใช่ไหม Here are some ways to tell are your
อืมผิด
จริงๆ แล้วนี่ผิด
อันหรือเปล่าคะ ตั้งอันข้างบน
เอาเหรอ อ่ะซึ่งงั้นนะโอเค เอ้ยโอเค มา เออ อันนี้ยาก อันนี้ไม่สนุกเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ครูเรียนเป็นวิชาหนึ่งเลยนะ เรื่องของ cultural communication การสื่อสารต่าง intercultural communication การสื่อสารต่างวัฒนธรรม นะเพราะว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมทำให้เราตีความหรือว่าอะไรแตกต่างกันเนาะโอเค cultural differences ความแตกต่างทางวัฒนธรรม affect เมื่อกี้เราเจอคำว่า effect ใช่ไหมกับคำว่า affect effect กับ affect ต่างกันยังไง effect
Effect เป็น noun affect เป็น
Yes affect เป็น noun affect เป็น
verb
verb แต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้สับสนกันอยู่นะ คือบางทีเขาก็ใช้คำว่า effect ที่มันส่งผลกระทบแบบ จากสิ่งนั้นอะเออ มันมีเป็น verb ได้ด้วย แต่เอาหลักๆเลย affect เป็น verb effect เป็น noun เนาะโอเค The way companies in different countries do business นะก็ส่งผลกระทบต่อวิธีการที่บริษัทแต่ละบริษัทในแต่ละประเทศเนี่ยต่างทำธุรกิจต่างกัน For instance ได้ตัวอย่างเช่นนะปกติเราจะได้ยินคำว่า for example ใช่ไหมเราสามารถใช้ for instance แทนได้ด้วย When as an applicant for a job appears uneasy during an interview นะตอนที่แบบผู้สมัครเพื่องานเนี่ยสมัครงานเนี่ยปรากฏแบบไม่รู้สึกโอเคอะรู้สึกไม่โอเค uneasy ระหว่างการสัมภาษณ์ Western potential employers เนี่ยก็ผู้ที่มีเดี๋ยวนายจ้างผู้ที่มีศักยภาพใช่ไหมเขาจะทำอะไรในชาวตะวันตก
งาน
tend to see that the interviewee คือผู้ได้รับการสัมภาษณ์ as unsuitable for stressful job น่าจะไม่เหมาะสมต่องานที่ตึงเครียด งานที่เครียด คือcan't do work well under pressure นะไม่สามารถทำงานได้ดีภายใต้แรงกดดัน However, in an Eastern firm firm คำนี้แปลว่าบริษัทนะในทางตะวันออก the interviewers are likely to see uneasiness is due to a stressful situation.
เขาก็มองว่าความกระอักกระอ่วนใจความไม่สบายใจเนี่ยมันมาจากสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยความเครียด and is not related to the character of the applicant แต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับบุคลิกของผู้สมัครเลยโอเค Also North American business people เช่นเดียวกันกับอเมริกันเหนืออเมริกาเหนือนะคนที่ทำธุรกิจเนี่ยนะ usually expect a trustworthy person to respond to their question immediately นะมักจะคาดหวังคนที่แบบมีความเชื่อมั่น trustworthy คนที่น่าเชื่อถือนะ to respond เพื่อตอบสนองตอบเขาได้ทันที ตอบคำถามพวกเขาได้ทันที immediately นะ and they would feel mistrust แล้วพวกเขาก็อาจจะไม่เชื่อ mistrust นะ if there is any delay นะว่ามีการ delay in responding หรือเปล่า ถ้าแบบตอบแล้วแบบช้าอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะอ่ะ Japanese business people คนที่ทำธุรกิจด้านของญี่ปุ่นเนี่ย on the other hand ทางตรงกันข้าม tend to have a favorable view towards a person มีแนวโน้มที่จะเห็นมีความเห็นที่น่าพึงพอใจ favorable นะ towards a person ต่อคนที่เป็น who takes time to ponder before giving a reply ที่แบบถ่วงเวลาประวิงเวลาเพื่อที่ตอบคำถามนะเหมือนแบบคนคิดใคร่ครวญอย่างดีแล้ว Attitude toward contracts can also vary according to cultures. อันนี้คือทัศนคติต่อสัญญา contracts เนาะสัญญานะสามารถมีความหลากหลาย vary ไม่ใช่ very นะ vary ก็คือหลากหลาย according to cultures ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรม After a contract หลังจากที่มีสัญญา has been signed ได้เซ็นแล้ว Western business people normally regard it as an agreement set in stone เนี่ยทางตะวันตกเนี่ยจะนับว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นข้อตกลงในการที่แบบเก็บไว้ในหินเลย <laughs> set in stone นะเดี๋ยวเขาถามคำนี้เนาะ Whereas their Eastern counterparts ในขณะที่ผู้ร่วมหุ้นกัน counterpart หรือผู้ร่วมงานกัน ทางตะวันออกเนี่ย such as Japanese เช่นคนญี่ปุ่น are likely to take a more flexible view มีแนวโน้มที่จะทำอะไร ใช้ความคิดเห็นที่ยืดหยุ่นนะ so that they are ready to renegotiate ดังนั้นพวกเขาเพื่อที่ว่าพวกเขาจะสามารถพร้อมที่จะ เจรจาต่อรองได้อีกครั้ง if circumstance change ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป in order to maintain a long term relationship เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์แบบในระยะยาว In the East ในทางตะวันออก consensus คือการลงมติแบบเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะอันนี้คือลงมติแบบทุกคนเห็นด้วยนะ and harmony แล้วก็การประนีประนอมกันแบบสามัคคี are very important ค่อนข้างจะสำคัญมาก เป็น values เป็นค่านิยมที่สำคัญมาก Therefore ดังนั้น Western business people sometimes perceive Japanese managers as an indecisive or incompetent since they continually consult with their team and are usually unwilling to challenge decision made by others. เขาก็จะมองว่าเขา perceive ก็คือรับรู้ว่าคนญี่ปุ่น ผู้จัดการชาวญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยตัดสินใจเลย ตัดสินใจไม่เป็น indecisive นะแล้วก็เป็น incompetent ไม่ค่อยมีศักยภาพนะsince เนื่องจากพวกเขามักจะต้องไปปรึกษากับทีมก่อนอยู่เนืองๆนะ continually and they are usually unwilling to challenge decision แล้วไม่ค่อนข้างจะไม่ท้าทายการตัดสินใจที่ตัดสินโดยคนอื่นเลยนะ There is an example from a Scottish executive นะผู้บริหารแบบสูงสุดเนี่ยทางที่เป็นชาวสกอต who was put in charge of a Japanese company ที่ได้รับหน้าที่ในบริษัทชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะby a parent company โดยมันจะมี parent ก็คืออะไรอ่ะ บริษัทแม่เนาะใน in the UK because he came from a Western culture เพราะว่าเขามาจากวัฒนธรรมตะวันตก He was accustomed to debate เขาจะคุ้นชินกับการถกเถียง discussion อภิปราย แล้วก็ disagreement แล้วก็ไม่สามารถไม่เห็นด้วย before arriving at decisions ก่อนที่จะเข้ามาด้วยการตัดสินใจนะมา In the Japanese firm ในบริษัทชาวญี่ปุ่น he found it very frustrating when his senior managers were reluctant to disagree with one another. เขารู้สึกแบบท้อถอยมาก frustrating นะกับการที่ผู้จัดการอาวุโสเนี่ย reluctant คือเลิ่กลั่กลังเลที่จะไม่เห็นด้วยกับคนคนหนึ่งนะซึ่งจริงๆแล้วเป็นปกติ Meetings in Western companies have formal agendas that set the order in which items are discussed นะการประชุมในบริษัทตะวันตกเนี่ยมันมี formal agenda คือมีวาระหรือข้อประเด็นที่เป็นทางการที่ทำให้ลำดับ ของประเด็นที่พูดเนี่ยมันได้รับการอภิปราย และ each item is expected to be resolved before proceeding to the next แต่ละประเด็นเนี่ยมันจะคาดหวังว่ามันจะได้รับการคลี่คลาย resolve คือแก้ปัญหา ก่อนที่มันจะดำเนินต่อไปในอันต่อไปนะ The Japanese, however อย่างไรก็ตามชาวบริษัทของชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะ may prefer a more flexible approach enabling them to get a better อาจจะหาวิธีที่มันยืดหยุ่นเพื่อทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น get better overview ทั้งหมดนะ To Western business people, meetings in Japan may appear unstructured. สำหรับชาวตะวันตกเนี่ยการประชุมในทางของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่มีโครงสร้างเลย ไม่เป็นไปตามแผนเลย and chaotic chaotic ก็คือวุ่นวาย But Japanese managers are quite used to such ambiguity. แล้วแต่ชาวผู้จัดการชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้นชินกับความคลุมเครืออันนั้น ความไม่กำกวมความกำกวมอันนั้น Different negotiation styles สไตล์ของการเจรจาต่อรองที่แตกต่างกัน can also be seen between Western and Eastern cultures. สามารถมองเห็นได้ทั้งในทางตะวันตกและตะวันออกวัฒนธรรมทั้งสองอย่าง Western business people try to achieve the most beneficial outcomes for themselves นะชาวตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะให้บรรลุผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดนะผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ beneficial outcome สำหรับพวกเขา while their Japanese counterparts ในขณะที่คนที่ทำงานทางด้านของบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย expect that คาดหวังว่า harmony will lead to the resolution of details ก็จะมีการประนีประนอมหรือการที่แบบสามัคคีกันเนี่ยมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ไปสู่อะไรรายละเอียดของการแก้ปัญหานะ Such difference can lead to the bad feelings in negotiation. ความแตกต่างเหล่านี้มันนำไปสู่ความรู้สึกที่แย่ต่อการเจรจาต่อรอง Research has revealed fundamental cultural differences between Eastern and Western companies. การงานวิจัยนี้มันได้เผยถึงพื้นฐานเนาะ fundamental cultural difference ความแตกต่างทางวัฒนธรรมพื้นฐาน between Eastern ระหว่างตะวันออกและตะวันตกบริษัทตะวันออกและตะวันตก Psychologist นักจิตวิทยา have explained that อธิบายว่า Eastern and Western ชาว Cultures วัฒนธรรมชาวตะวันตกและตะวันออกเนี่ย can differ significantly in terms of perception สามารถแตกต่างกันอย่างมากเลยในด้านการรับรู้ logic ตรรกะ แล้วก็ how they see the world around them แล้วก็พวกเขามองโลกรอบๆเขาอย่างไร Whereas Westerners focus more on detail ในขณะที่ชาวตะวันตกเนี่ยใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด Easterners tend to look at things on a whole พยายามที่จะมองสิ่งที่แบบโดยรวม Thus ดังนั้น companies have to take cultural difference into consideration ดังนั้นบริษัทต่างๆ มักจะให้ความสำคัญต่ออะไร ต่อความแตกต่างทางวัฒนธรรมในการที่จะตัดสินใจพิจารณาเนาะ as they plan to enter foreign markets นะว่าจะเข้าสู่ตลาดตะวันตกตะวันต่างประเทศเนี่ย through exports ผ่านการส่งออก joint venture หรือร่วมมือกันร่วมหุ้นกัน take over เอามาเลยนะ take over แล้วก็ investment หรือว่าลงทุน If the domestic domestic คือในภายในประเทศนะ and foreign cultural norms norm คือวิถีที่แบบปฏิบัติเป็นจารีตอย่างเงี้ยนะเป็นคุ้นชินละของวัฒนธรรมตะวันออกเอาของวัฒนธรรมต่างชาติ and values แล้วก็ค่านิยมเนี่ยมันใกล้เคียงกัน are similar, it might be easier for international business มันอาจจะดีกว่าสำหรับธุรกิจต่างประเทศนานาชาติเนี่ยสากลเนี่ย But if there are large differences between the two cultures แต่ก็มีความแตกต่างระหว่างสองวัฒนธรรมอย่างชัดเจนนะแล้วก็ major culture difficulties แล้วก็มีความแตกต่างหลักๆ are likely to occur due to misunderstanding and conflict นะแล้วก็มีความแตกต่างที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากความไม่เข้ากันความไม่เข้าใจกัน และก็ข้อขัดแย้ง โอเคสี่ยากเนาะยากนะ ยาก โอเค เออจริง ๆ อันนี้ 15 นาทีผมก็โอเคนะ
อืม
What is the main idea of the passage?
หนูตอบสองค่ะ
ตอบสอง Cultural difference significantly impact business practice and perception of in various aspects อันนี้เป็นเน้นความแตกต่างเนาะ Mainly differ in negotiation style ซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่เล็กน้อย หลักๆ มันคือส่งผลกระทบเนาะใช่ไหมซึ่งย่อหน้าแรกมันก็บอกเรื่องของ affect อยู่ละ ถูกปะ affect ก็คือ impact นั่นแหละนะใช่ไหมต่อการปฏิบัติการทำธุรกิจ แล้วก็การรับรู้ perception ในหลาย ๆ แง่มุม ถูกต้อง Yeah, good. According to the first paragraph จาก paragraph แรก how a job applicant appears during an interview คนสมัครรู้สึกยังไง
ข้อสาม
ข้อ3 shows his or her attitude towards the อันนี้เขาพูดถึงอะไรย่อหน้าแรก เขาพูดถึง uneasy ใช่ไหม uneasy and an interview เนาะใช่ไหมต้องเป็นอันไหน
ใช่ค่ะ
Is usually considered negative นะ
อืม
โดยเดี๋ยว maybe interpret differently shows his attitude towards the job อันนี้ไม่ใช่แต่ can review his or her previous work ไม่เกี่ยว มันคือ maybe interpret differently เพราะว่าเวลาที่แบบตอบช้าหรือว่ามันรู้สึกแบบ
อืม ตอนแรกหนูตอบข้อนี้แต่หนูไม่แน่ใจเขาว่า interpreted
interpreted แปลว่าตีความ แต่ละวัฒนธรรมต่างกัน บางคนก็ญี่ปุ่นออกตอบช้า เพราะว่าคิดใคร่ครวญอะไรเงี้ยเนาะต่อมา Which of the following statement is true about Japanese business people? ประโยคไหนถูกเกี่ยวกับเนี่ยปัจจุบันนี้เขาแต่ก่อนเราจะใช้คำว่า businessman ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้เพื่อไม่แบ่งเพศอ่ะเขาใช้ business people, business person พวกเนี้ย There is a tendency, tendency ก็คือแนวโน้ม among some individuals to believe that a signed contract can be altered or modified นะที่แต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อว่าหลังจากที่เซ็นสัญญาแล้วมันสามารถแบบปรับเปลี่ยนและปรับเปลี่ยนหรือเลือกได้นะปรับเปลี่ยนได้ There is a prevailing tendency มีแนวโน้มก่อนหน้านี้ว่า among individuals to prioritize benefits over harmony in a negotiation นะก็มีแนวโน้มที่จะแต่ละคนเนี่ยที่จะเลือกความสำคัญผลประโยชน์นะ benefit มากกว่าความ harmony ใช่ไหมความปรองดองกัน ไม่ใช่เนาะญี่ปุ่นเน้นความปรองดองเนาะไว้หน้ากัน They would expect that an individual gives a quick reply to a question. ทุกคนแต่ละคนเนี่ยจะต้องแบบตอบอย่างเร็ว ซึ่งญี่ปุ่นไม่ใช่เนาะต่อมา They would expect that there are debates and discussion in every meeting. พวกเขาคาดหวังว่าพวกเขาจะถกเถียงโต้กันในทุกๆการประชุม ซึ่งก็ไม่ใช่นะตอบข้อ1นะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตรงไหนบอก Contract เห็นคำว่า contract ไหมไหนอะ contract อันนี้ไงข้อย่อหน้าที่สองเนาะเนี่ยถ้าเป็น Western set in stone ต้องแบบเก็บไว้เลยนะแบบยังกล่าวตกลงยังไงก็อย่างนั้น
เห็น
แต่ในขณะที่ญี่ปุ่นเป็นไง flexible ใช่ไหมสามารถ renegotiate change in order to maintain the long term relationship ใช่ไหมดังนั้นเลยตอบข้อไหน
หนึ่ง
ข้อหนึ่งต่อไป 48 set in stone
อืมแล้ว แล้วคำว่า prioritize แปลว่าอะไร
อะไรนะ
อืมอ่านว่าอะไร
prioritize
อ๋อ prior
prior ก็คือมาก่อนนะ prioritize ก็คือเป็นให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก โอเคเรียงลำดับ
อืม
prioritize คนนี้มี priority อ่ะ คนนี้มีความสำคัญเป็นลำดับแรก privilege อ่ะต่อมา set in stone is closest to
อืมสี่อะค่ะ
Yes, unchangeable เนาะ unchangeable. When Japanese managers seem unwilling to disagree with others ผู้จัดการชาวญี่ปุ่นไม่รู้สึกรู้สึกไม่ที่ไม่อยากจะเห็นด้วยกับคนไม่อยากจะไม่เห็นด้วยกับคนอื่น They ทำอะไร They can make Western business people feel more confident. They can make other Japanese business feel very angry. May be considered incapable by Western ใช่ไหมตอบข้อนี้เนาะ incapable ก็คือไม่มีความสามารถ
ค่ะ
insincere แปลว่าไร้ไม่ซื่อสัตย์ซึ่งไม่ใช่เนาะโดย other Japanese ไม่ใช่นะเลยตอบข้อ 3 In a meeting ในการประชุม Japanese business people do not tend to ไม่มีแนวโน้มที่จะ follow agenda strictly เนาะ communicate ambiguously สื่อสารแบบงงๆคลุมเครือ get an overview of the issues มีให้เห็นภาพรวมของประเด็นทั้งหมด discuss a solution to a problem หาวิธีแก้ปัญหาอันไหน เดี๋ยวดู agenda เนาะ
หนูตอบข้อสองค่ะ
ในการประชุม agenda เป็นไงข้อแรก
ถ้าของ
Meeting
Western จะ formal
Have formal อันนี้ถ้าเป็น Western จะเป๊ะเป๊ะใช่ไหมแต่ Japanese may prefer more flexible มันต้องยืดหยุ่นกว่า
ค่ะ
แล้วก็ enabling to get better overview ดังนั้นก็ต้องมี overview ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ meetings may appear unstructured แล้วก็ chaotic และ ambiguity โดยอันนี้เขาบอกว่าอันไหนจะไม่เกิดขึ้นสำหรับญี่ปุ่น
อ๋อ ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
แล้วว่า
follow an agenda strictly เนาะต่อมา What is the main organizational pattern of the above passage? Fact, opinion ความจริงและความคิดเห็น ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น Specific, general เจาะจงและแบบทั่วไป Problem solution การแก้ปัญหา Comparison, contrast เปรียบเทียบแตกต่าง
ข้อสี่อะ
Yes ถูกต้องนะอันนี้เป็นวิธีการเขียนซึ่งต้องเรียนนะ We can conclude from the last paragraph that those interested in doing international business เราสามารถสรุปจาก paragraph สุดท้ายว่า บุคคลที่สนใจในการทำธุรกิจนานาชาติเนี่ยสามารถทำอะไร Can reduce problem about cultural difference สามารถลดปัญหาในการความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้ Can carry out more research on cultural difference สามารถเอาผลอันนี้ไปใช้ได้นะหรือว่า should consider cultural difference very carefully ควรพิจารณาเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมอย่างระมัดระวัง Should enter a foreign market with no cultural difference ควรจะเข้าสู่ตลาดต่างชาติที่ไม่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม
สาม
ตอบ ใช่นะต้องพิจารณาอย่างดี ว้าว ถูกหมดเลยปะเนี่ย
ไม่มีบางข้อผิด
โอเคดีนะเนี่ย เฮ้ย บทนี้อ่านยากนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ยากอยู่แต่แบบเข้าใจดีมากอ่ะ ดีเลิศอ่ะ งั้นให้เบรก10 นาทีนะแล้วมาต่อโอเค